สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเอ่อลงลึกในแนวคิดจากหนังสือ Untamed ของ Glennon Doyle นะครับ
สวัสดีค่ะ เป็นหนังสือที่เอ่อได้รับความสนใจเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ จากที่เราไปดูข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆ มาเนี่ย เหมือนแก่นหลักของเขาคือการเดินทางค้นหาตัวเองเนาะ
ค่ะ การปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งที่สังคมหรือเอ่อคนรอบข้างคาดหวัง แล้วกลับไปฟังเสียงข้างในจริง
อือฮึเสียงข้างใน
ๆ ค่ะ หนังสือจะเล่าประมาณว่าเราจะพบอิสรภาพที่แท้จริงได้ยังไงทำนองนั้นนะคะ
ผมสนใจคำว่าทำให้เชื่องที่เขาใช้ มันเหมือนกับว่าเออเราถูกจำกัดด้วยกฎเกณฑ์บางอย่าง จนลืมความเป็นตัวเองไป
ใช่เลยค่ะ ประเด็นหลักคือแบบนั้นเลย คือการท้าทายความเชื่องตรงนั้น เพื่อกลับไปสู่ตัวตนจริง ๆ ของเรา
งั้นหัวใจสำคัญก็คือการเป็นตัวของตัวเองจริง ๆ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่พยายามเป็นแบบที่คนอื่นอยากให้เป็น
ถูกต้องค่ะ แล้วเครื่องมือนำทางก็คือเสียงภายในของเราเอง หรือสัญชาตญาณนี่แหละค่ะ
ครับ
แต่ว่าการจะฟังเสียงนี้เอ่อมันต้องฝึกฝนนะคะ ต้องเชื่อมั่นในเสียงนั้นด้วย
การฟังเสียงข้างในนี่เอ่อฟังเผินๆเหมือนจะง่ายนะครับ แต่พอเอาเข้าจริงน่าจะท้าทายเหมือนกัน โดยเฉพาะถ้ามันไปขัดกับสิ่งที่สังคมบอกว่าดีหรือควรทำ
ใช่ค่ะ ท้าทายมากเพราะมันมักจะนำไปสู่การตั้งคำถามกับเอ่อกรอบคิดเดิมๆที่เราเคยชิน
อือหือ
ซึ่งตรงนี้มันต้องใช้ความกล้าหาญเหมือนกัน แล้วมันก็เชื่อมกับอีกเรื่องที่สำคัญมากๆ คือการรักและยอมรับตัวเอง
การยอมรับตัวเอง
ค่ะ แบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะคะ ปล่อยวางความกลัวความผิดหวังในอดีต หรือความกลัวว่าจะไม่สมบูรณ์แบบ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือต้องกล้ายอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็นจริง ๆ แม้จะแตกต่าง ถึงจะเจออิสรภาพนั้น
เป๊ะเลยค่ะ
ไม่แปลกใจเลยครับที่คนดัง ๆ อย่าง มิเชลโอบามาชมว่าหนังสือเล่มนี้ ลึกซึ้งจริงใจ
ใช่
หรือโอปราห์วินเฟรที่บอกว่าเปลี่ยนชีวิตเลย
ใช่ค่ะ หรืออย่างเบรนเน่บราวน์เองก็บอกว่ามันสะท้อนเรื่องการฟื้นฟูและการเป็นตัวเองที่แท้จริง ซึ่งมันน่าสนใจตรงที่เอ่อประสบการณ์ส่วนตัวของผู้เขียนเนี่ยมันไปสอดคล้องกับหลักจิตวิทยาพอดีเลยค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แสดงว่ามันไม่ใช่แค่ความรู้สึกหรือประสบการณ์ส่วนตัว แต่มีหลักการมารองรับด้วย
มีค่ะ มีงานวิจัยรองรับเยอะเลย ทำให้แนวคิดมันดูหนักแน่นขึ้นไปอีก
ครับ แล้วมันสอดคล้องกับเรื่องอะไรบ้างครับในทางวิชาการ
หลักๆ เลยนะคะก็คือเรื่องการยอมรับตัวเองหรือ self acceptance ที่เราคุยกันเมื่อกี้
ครับ
งานวิจัยเยอะมากบอกว่า การยอมรับตัวเองเนี่ยช่วยลดความเครียดได้จริง เพิ่มความสุข แล้วก็ทำให้เราเอ่อรับมือกับปัญหาได้ดีขึ้น
อืมฮึ
ซึ่งมันจะตรงข้ามกับการพยายามทำตามแรงกดดันทางสังคมตลอดเวลา อันนี้งานวิจัยก็ชี้ชัดว่ามันส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตเราได้จริง
แปลว่าการที่เราพยายามจะเป็นในแบบที่สังคมอยากเห็นมาก ๆ เนี่ย จริง ๆ อาจจะทำร้ายตัวเองแล้วก็ ทำให้ห่างจากความสุขที่แท้จริงได้
ถูกต้องค่ะ แล้วมันก็ไปเชื่อมกับเรื่องความกล้าหาญและความเปราะบางที่เบรเน่บราวน์พูดถึงบ่อย
ครับ ความเปราะบาง
ๆ ค่ะ คือการกล้าเปิดเผยตัวตนจริง ๆ แม้จะรู้สึกว่ามันไม่สมบูรณ์แบบหรือเราไม่มั่นคงก็ตาม ซึ่งการกล้าตรงนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นหัวใจของการสร้างชีวิตที่มีความหมาย
พอเห็นภาพความเชื่อมโยงแล้วครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนฟังฟังแล้วรู้สึกว่าเออจริงด้วยอยากลองปรับใช้ดูบ้าง ควรเริ่มจากตรงไหนดีครับ มาดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ การจะ untame ตัวเองเนี่ย
เริ่มจากเรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวันก่อนได้เลยค่ะ ไม่ต้องแบบพลิกทุกอย่างทันที
ครับ เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยลองฝึกเช็คอินกับความรู้สึกตัวเองบ่อยๆ ค่ะ อาจจะแค่หาเวลาเงียบๆ ถามตัวเองว่า เออ ตอนนี้เรารู้สึกยังไงนะ หรือลึกๆ เราต้องการอะไรกันแน่
อือฮึ
การเขียนบันทึกสั้นๆ ก็ช่วยได้มากนะคะ
เหมือนค่อยๆ จูนหาเสียงข้างในตัวเอง
ใช่ค่ะ อย่างที่สองคือลองตั้งคำถามกับความเชื่อหรือกฎบางอย่างที่เราทำตามๆกันมาโดยไม่เคยสงสัยเลย
อ๋อแบบว่าที่เคยเชื่อมาตลอดลองถามดูว่ามันยังใช่สำหรับเราอยู่ไหม
ใช่ค่ะ มันยังจริงสำหรับเราไหม หรือเป็นแค่สิ่งที่เราถูกบอกให้เชื่อเฉยๆ อย่างที่สามคือ ฝึกใจดีกับตัวเองให้มากขึ้นค่ะ
ใจดีกับตัวเอง
ค่ะ ลดการวิจารณ์ตัวเองลง ปล่อยวางความผิดพลาด มองเป็นบทเรียนมากกว่า แล้วก็สุดท้าย ลองมองหาสภาพแวดล้อม หรือผู้คนที่สนับสนุนให้เราเป็นตัวจริงได้จริงๆอะค่ะ
สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ ที่ที่เรารู้สึกโอเค ที่จะแสดงความรู้สึก หรือความต้องการของเราออกมา
อ่าฟังดูเป็นขั้นตอนที่จับต้องได้นะครับ ไม่ต้องหักดิบ แต่ค่อยๆ ปรับจากข้างใน
ใช่ค่ะ
มีประโยคเด็ดๆ ในหนังสือที่ช่วยย้ำเตือนเรื่องนี้ไหมครับ แบบว่าอ่านแล้วโดนใจเลย
โอ้โห มีเยอะเลยค่ะ อย่างประโยคที่ว่า you were made to be real not perfect
อือหือ เราถูกสร้างมาเพื่อเป็นตัวจริง ไม่ใช่เพื่อสมบูรณ์แบบ
ใช่ค่ะ ฟังแล้วแบบปลดล็อกเลยเนาะ
จริงครับ มันเหมือนบอกว่าไม่ต้องกดดันตัวเองขนาดนั้นก็ได้ อีกประโยคก็น่าสนใจ The braver we are, the luckier we get.
ค่ะ ยิ่งกล้าโชคยิ่งเข้าข้าง เหมือนกระตุ้นให้เรากล้าก้าวออกมาจาก safe zone
ครับ แล้วก็จะมีรางวัลรออยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอันที่ชอบมาก ๆ คือ when we stop fighting the world and start befriending it, the adventure begins.
เมื่อเราหยุดต่อสู้กับโลก แล้วเริ่มผูกมิตรกับมัน การผจญภัยก็เริ่มขึ้น อันนี้เปลี่ยนมุมมองเลยนะครับ
ใช่ค่ะ จากที่เคยรู้สึกว่าต้องต่อต้านตลอดเวลา ก็เปลี่ยนเป็นการโอบรับความเป็นไปได้ใหม่ ๆ แทน
สรุปแล้ว Untamed ก็เหมือนเป็นเสียงกระตุ้นเตือนให้เรากล้าฟังเสียงหัวใจตัวเองจริง ๆ นะครับ ทลายกำแพงที่มองไม่เห็นต่างๆออกไป เพื่อใช้ชีวิตที่เป็นของเราจริง ๆ อิสระแล้วก็มีความหมาย
ตรงประเด็นที่สุดเลยค่ะ มันคือการเชิญชวนให้เรากลับไปค้นพบตัวตนที่แท้จริง ที่อาจจะหล่นหายไประหว่างทาง
ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับวันนี้ก่อนจะจากกันไปมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันต่อนะครับ หลังจากที่เราได้คุยกันเรื่องการฟังเสียงภายใน การท้าทายกรอบต่างๆ แล้วเนี่ย ลองนึกดูสิครับว่า อะไรคือการกระทำเล็กๆ ชิ้นแรกสุดเลย ที่คนคนหนึ่งสามารถเริ่มทำได้ เดี๋ยวนี้เลย เพื่อจะค่อยๆ เริ่มคลายเชือกที่มองไม่เห็นที่ผูกมัดตัวเองไว้ ออกจากกรอบเหล่านั้นได้บ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ